ทักแบบว่าเวลาเขาเรียกโอปอก็จะแบบว่า เออ ขานรับเขาเรียกว่าขานรับ แต่ว่าช่วงหลังเริ่มรู้ตัวเริ่มไม่แล้วพอขานรับแล้วมันก็ไปฝันไม่ไม่เจออะแต่ว่าฝันฝันเลยว่าแบบว่ามามาหามาให้เห็นในฝันนะ อย่างเช่นแบบว่า ได้ยินเสียงคนเรียกเหมือนเสียงแม่เรียกเงี้ยที่บ้านที่สมุทรปราการแล้วก็ขานรับ ทีเราก็แบบเอ้ยไม่เห็นมีคนนี่หว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรทีนี้ พอเรานอนปุ๊บก็คือเหมือนมียายอะยายเขาเดินมาหาเรานั่งอยู่ที่ไหนสักที่อะเขาก็เดินมาหาแล้วก็แบบว่า เออหนู กินได้นี่ไหมยายขายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นขนมไทยอะเราก็แบบว่ายายมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยยายมาที่นี่ได้ยังไงยายเขาบอกว่าก็เมื่อกี้ยายเรียกหนูอะยายเดินผ่านมาผ่านไปแถวนี้ยายไม่มีใครยายเรียกก็เห็นหนูคุยด้วยยายก็เลยมาเล่นด้วยอะไรประมาณเนี้ย อืม เขาก็ไม่ได้มาแบบร้ายแรงอะไรอะค่ะ